สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาดูงูอนาคอนดาเขียวค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับงูอนาคอนดานะคะ งูอนาคอนดานะคะที่เห็นอยู่ในวิดีโอค่ะ จะเป็นงูอนาคอนดาเขียวนะคะ จะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เมื่อเมื่อโตเต็มที่นะคะ อาจจะยาวได้ถึง สามสิบ ฟุตเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าประมาณ เก้า เมตรค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ มีผิวลำตัวสีเขียวค่ะ มีลายเป็นวงกลมสีดำนะคะ ใต้ท้องจะเป็นสีขาวค่ะ ตาจะเป็นสีดำนะคะ ตัวเมียจะมีขยะขนาดที่ใหญ่กว่าตัวผู้ค่ะ อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ชุ่มน้ำนะคะ ในหนองน้ำในบึงค่ะ ส่วนมากนะคะจะอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ จะหมกตัวอยู่ในโคลนนะคะ งูอนาคอนดานะคะ จะมีขนาดหัวที่ใหญ่ค่ะ และมีลำคอที่หนานะคะ ตาและรูจมูกอยู่ที่ส่วนบนของหัวค่ะ ทำให้สามารถหายใจและมองเห็นเหยื่อในขณะที่อยู่ในน้ำได้ดีค่ะ ฆ่าเหยื่อโดยการใช้ลำตัวบีบรัดนะคะ เป็นงูที่ไม่มีพิษค่ะ วิธีการรัดของงูอนาคอนดาก็คือจะรัดเหยื่อด้วยลำตัวอย่างแน่นเลยนะคะ และกดลงไปในน้ำให้จมน้ำก่อนค่ะ แล้วเขมือบกินเข้าไปทั้งลำตัวนะคะ โดยจะเริ่มจากส่วนหัวก่อนค่ะ จะใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะคะ ทำให้งูอนาคอนดาไม่ต้องกินอะไรอีกนานหลายเดือนค่ะ งูอนาคอนดานะคะ สามารถอดอาหารในช่วงฤดูที่ขาดแคลน เช่นฤดูร้อนนะคะ ได้นานถึงเจ็ดเดือนเลยทีเดียวค่ะ งูอนาคอนดานะคะ จะเคลื่อนไหวได้ช้าค่ะเมื่ออยู่บนบกนะคะ แต่จะเคลื่อนตัวได้เร็วเมื่ออยู่ในน้ำค่ะ งูอนาคอนดานะคะ จะกินหนูขนาดเล็ก กินลูกไก่ กินกบ กินปลา กินจระเข้ตัวเล็กๆเป็นอาหารค่ะ งูอนาคอนดานะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการออกลูกเป็นตัวค่ะ ครั้งละประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ ฟองเลยทีเดียวนะคะ โดยใช้เวลาตั้งท้องนาน หก เดือนค่ะ ส่วนมากนะคะ เราจะพบงูนะคะในสวนสัตว์ค่ะ เพื่อเลี้ยงเพื่อเป็นการศึกษานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ